ผมดีก่อนนะพี่โน่
ดีเลยดีเลยดีเลย
ของดีก่อน โอ้ โหเป่าเต็มแล้วซื้อมีเทอรี่แล้ว หล่นแล้วหล่นจัด
ยาอยู่ไหนวะไม่มียา
เก็บฟาร์มาไม่ได้ควยปิ้นไอ้สัสเอ้ย กูดีแล้วนะมึงเก็บคิวบี
มาแล้วมันมาแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว ปันเก็บคนเดียว6 ตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
รู้จักไหมพี่หีรู้จักไหมโอ้ย บอกแล้วยายหลุดมือพวกมือพวกเราอะ
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
ซ้ายซ้ายซ้ายระวังซ้าย
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
ใจต้อง
ไอ้เหี้ยโปรเทคว่ะ
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งไม่ขนามือพี่เลย
จำไว้ไอ้หลุดมือหินในน้อง
เออ
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
สวยว่ะ
พี่เนาะเร็วโคตรเร็ว
เอาเว้ยเอาเว้ย
ออกมาบ้านออกมาบ้าน ตายนะ
ตายแล้ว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 
สวย
LS เหลือบอกนึงยังไม่มีคนเก็บเลยเนี่ย
ตาย
รับตีเลยรับตีเลย
ตัวข้ามถนนตายแล้วพี่เดี๋ยวผมเล่นมุมนี้ฮะ
เอาเว้ยเอาเว้ย สายมาแล้ว
ไอ้เหี้ยโง่
ตันรับตีตัน
เฮ้ยช่วยด้วย โอ้ตาย จังหวะเมื่อกี้โคตรจริงอ่ะตันเก็บคนเดียวหมดเลยอะ
เออมันโดนกดจากข้างนอกอยู่
รอบแรกอะ
User entered your channel.
โหลใครมา
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
โหลใครมา เอามาให้พี่โน่รอบมันมา โทษทีพี่มัน เยซูพี่
เออมันโดนกดอยู่มันโดนกดอยู่
ทำไม
แหม่มันจังหอมฉุย
สวยสวย ขวามีอีกไหมอ่ะขวาคิดว่ามีอีกไหมอ่ะ
ผมเอาให้ผมเคลื่อนหลังมาเก็ต
โอเคโอเค
เจอกู
ขวามาอีกแล้ว
ไอ้รอบเดียวผมชาร์จอะยังโหดอะ พอมาเซิร์ฟนี้แม่งไม่ลั่นว่ะผมยิงไม่ตาย
อย่าให้หลุดนะเว้ย
โอ้ตายว่ะโคตรเยอะ
พี่บอกตรงๆ
เออสวย
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เกิดตำรวจพี่เดี๋ยวแจมให้
เฮ้ยระวังซ้ายมี
ตบแหลกผ่านไป ตบสองตบสามค่อยๆผ่านไป ตบแหลกผ่านไป ตบสองตบสามค่อยๆผ่านไป
ตาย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 หน้าตายหน้าตายแล้ว
ไม่ขนามือพี่เลย
เออเอาว่ะ
ตบแหลกผ่านไป
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
อดแดงไม่ดีไอ้น้อง
มีคนอัดคลิปไหมวะ แม่งแตกหมดแคนนี่อ่ะ
เฮ้ยเอาขอ LS ดิ เอา LS มาเล่นดิ
ตันรับตีตัน
เดี๋ยวเจอพี่เดี๋ยวบอก
ไอ้ตันรับตีตัน
เอามาแต่โลไหมเดี๋ยวตั้งฮะ
ดูดิดูคนดิโอ้แม่งไปไหนกันหมดวะ
ไปรวมพล
User left your channel.
มาแล้วซ้ายมาตัวหนึ่ง
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
กูรู้ไอ้สัตว์ ตาย เจ็ดกูไม่ให้สัตว์แคนไทยอ่ะไอ้เหี้ย ไปเลยเว้ยเขาไปสองชั้นเลยพี่ เลิกเล่นดิเฮีย
ขวามาขวามาขวามา